โสดสวยและรวยมาก เบลล่า ราณีเปิดเรทค่าตัวของการรับเล่นละคร รับงานพรีเซนเตอร์ 3 คาแรคเตอร์ ในพรหมลิขิตค่าตัว 3 คูณไปเลย เป็นนางเอกที่ฮอตมากๆ ในชั่วโมงนี้ยกตำแหน่งขึ้นบัลลังก์ไปเลยสำหรับเบลล่า ราณีแคมเปญมีแต่คนอยากจะคว้าตัวไปร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นการออกงานอีเวนต์หรือจะเป็นการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆ เรียกว่าคิวทองสุดๆ และละครเรื่องล่าสุด พรหมลิขิตทางช่อง 3 ที่ตอนนี้เปิดตัวอย่างสวยงามโกยเรตติ้งไปแบบทุบสถิติทุกช่องทาง และจากละครพรหมลิขิตนางเอกเบลล่าเธอแสดงเป็น 3 คาแรคเตอร์ด้วยกันตั้งแต่บทแม่เกศสุรางค์บทของการะเกดและบทของพุดตานทำให้หลายคนแอบอยากรู้ว่าเบลล่าเล่นถึง 3 คาแรคเตอร์ด้วยกันเธอได้ค่าตัวแบบคูณ 3 หรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่เบลล่าให้สัมภาษณ์ไว้ในงานเปิดประตูสู่พรหมลิขิตถึงเรื่องดังกล่าวไว้อย่างยิ้มๆว่าต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว และเรื่องนี้ เบลล่ามีคิวถ่ายทำถึง 150 คิวมี 26 ตอนเรทค่าตัวกับการรับละครของเบลล่าอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาท บวกบวกลองคำนวณคร่าวๆกันเองแล้วกันนะจ๊ะ นอกจากนี้เบลล่ายังขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปแล้ว จากละครพรหมลิขิตมีแบรนด์ต่างๆ อยากร่วมงานกับเธอติดต่อเข้ามาเกินกว่า 30 ตัว ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ที่ตกลงรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี 2 แบรนด์และเรทค่าตัวรับงานพรีเซนเตอร์ของเบลล่าอยู่ที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น ที่สำคัญเมื่อละครออนแอร์แล้วเบลล่าถูกติดต่อให้ออกงานอีเวนต์อยู่มากมายเรทค่าตัวของการรับงานอีเวนต์ของเธอเริ่มต้นที่ 200,000 บาท และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เบลล่าเธอยังสวมบทเป็นนักธุรกิจเล็กๆ มีหุ้นร้านคาเฟ่สวยชื่อว่า JOS b e n o f อีกด้วย บอกเลยว่าเบลล่าเธอคือนางเอกที่โสดสวย และรวยเวอร์ตัวจริงเสียงจริง